สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The GeometerSketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้มีพื้นที่เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กำหนดให้ โดยใช้การสร้างไม่ใช้การคำนวณใดๆทั้งสิ้น วิธีการสร้างจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ สมมุติตอนนี้เรามีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ซึ่งเขากำหนดมาให้ เราจะทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้มีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ เราก็จะเริ่มต้นจากการสร้างรังสีจาก A ไป B ก็เลือกเครื่องมือสร้างรังสีนะคะ คลิกสร้างรังสีจาก A ไป B ถ้าใครที่มือไม่นิ่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถคลิกเลือกจุด A จุด B ไปที่เมนูการสร้างเลือกรังสีก็ได้ แต่ถ้าใครคิดว่ามือตัวเองนิ่งพอก็สามารถใช้เครื่องมือแล้วก็ลากแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการสร้างวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด B รัศมีก็คือ บี ซี ก็มาที่เครื่องมือสร้างวงกลม คลิกที่จุด B แล้วก็มาคลิกอีกจุดหนึ่งที่จุด C แบบนี้นะคะ วงกลมวงนี้จะมาตัดกับรังสี เอ บี ที่จุดนี้ สมมุติว่าจุดนี้ก็คือจุด E แบบนี้นะ ทีนี้จากนี้เราจะทำการแบ่งครึ่งความยาวจาก A ไป E เราจะมาหาจุดกึ่งกลางกัน ก่อนอื่นเราก็ทำการซ่อนวงกลมวงนี้โดยคลิกที่วงกลมไปที่เมนูแสดงผลเลือกซ่อนวงกลม จริงๆในเมนูการสร้างมันมีจุดกึ่งกลางให้ใช้อยู่แล้วนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ใช้เมนูนี้เราจะลองใช้แค่วงกลมกับเส้นตรงในการที่จะสร้างรูปตามต้องการ เพราะนั้นเราก็มาที่เครื่องมือสร้างวงกลม สร้างวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด A รัศมีคือ เอ อี ก็คลิกเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด E รัศมี เอ อี เหมือนกัน นี่ แบบนี้นะคะ จะเป็นการหาจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางมันเลย ขออนุญาตย่อสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมานิดนึง เราจะเห็นนะคะ จุดที่วงกลมทั้งสองวงนี้ตัดกันเห็นไหมคะ นี่จุดตัดนะคะ ของทั้งสองวงนี้ นี่นะคะ เราก็คลิกจุดตัดของทั้งสองวงนี้ แล้วทำการสร้าง ส่วนของเส้นตรงเชื่อม มาตัดกับด้าน เอ บี ที่ตรงจุดนี้ จุดนี้แหละค่ะ คือจุดกึ่งกลางของ A กับ E จากนั้นก็ทำการซ่อนทั้งหมดตรงนี้นะคะ นี่ ก็ใช้ คอนโทรล S นะคะ แล้วค่อยขยายรูปนี้ขึ้นมาใหม่ โอเค ขยายรูปนี้ขึ้นมาใหม่ เกือบแล้วค่ะ พอเราได้จุดกึ่งกลางเสร็จ เราจะทำการสร้างวงกลม อ่ะ เดี๋ยวกำหนดชื่อก่อนนะคะ จุด A E F ละกันนะ อ่ะ เราจะทำการสร้างวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด F รัศมีก็คือ เอ เอฟ นะคะ ก็คลิกที่วงกลม คลิกจุด F แล้วก็ลากมาถึงจนจุด A เลยแบบนี้ แล้วก็ทำการสร้างรังสีค่ะ บี ซี มาตัดกับวงกลมที่จุดจุดหนึ่งนี่จุดนี้ สมมุติเป็นจุด G นะคะ เราจะได้ส่วนของเส้นตรง บี จี เจ้าส่วนของเส้นตรง บี จี ตัวนี้แหละค่ะ คือความยาวของด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราต้องการ อ่า ทีนี้เราจะมา เราจะมาทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คลิกซ่อนตรงนี้ไปก่อนนะ เราจะมาทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านก็คือ บี จี ก็คลิกที่เครื่องมือสร้างวงกลม สร้างวงกลม บี จี แบบนี้ แล้วก็คลิกที่จุด G สร้างวงกลม จี บี แบบนี้นะคะ แล้วตรงจุดวงกลมนี้ตัดกับรังสี เอ บี ที่จุดนี้ เราก็ทำการสร้างวงกลมอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ วงกลมนี้ตัดกันที่จุดนี้นะคะ เราจะได้จุดนี้นะคะ G อ่า ตั้งชื่อก่อนแล้วกันจะได้เรียกง่ายๆ จุด G จุด H จุด I จากนั้นก็ทำการสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมทั้งสี่จุดตรงนี้ นี่ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้ว ทำเส้นหนาๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตซ่อนพวกนี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ลายตา ทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันว่าเจ้าสี่เหลี่ยม A B C D กับสี่เหลี่ยม B I H G ตัวนี้เนี่ย มันมีพื้นที่เท่ากันไหมอ่า ก่อนอื่นเลย เราก็ทำการสร้างบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองอ่า ก็คลิกจุดมุมทั้งสี่จุด ไปที่เมนูการสร้าง เลือกบริเวณภายใน แล้วก็วัดพื้นที่ออกมา นี่ นี่คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ทำนองเดียวกัน คลิกจุดมุมทั้งสี่จุด ไปที่เมนูการสร้าง เลือกบริเวณภายใน แล้วก็ทำการวัดพื้นที่ออกมา นี่เป็นไงคะ เท่ากันเลยใช่ไหมนะถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวดูทศนิยมตำแหน่งเยอะขึ้นอีกนิดนึง เอาสักห้าตำแหน่งนี่เห็นไหมคะ จะเห็นว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองเนี่ยเท่ากันเลยใช่ไหมคะ นี่เท่ากันเลยเปลี่ยนสีหน่อย สีเหลืองนะคะ สี่สิบสองจุดแปดเจ็ดสองศูนย์หก นะคะ สีฟ้า สี่สิบสองจุดแปดเจ็ดสองศูนย์หก เท่ากัน เอ๊ะเราลองปรับนะ ลองขยับ เห็นไหมคะ เราปรับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็ยังขยับไปด้วย และพื้นที่ก็เท่ากัน ทีนี้แน่ใจได้ยังไงว่าเจ้ารูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจริง อ้าว ไม่แน่ใจก็เช็คค่ะ คลิกด้านสองด้านนี้ แล้วก็วัดออกมาเลยนะคะ เป็นไงคะ ด้านทั้งสองด้านนี้ก็เท่ากันนะคะ ให้เราย่อรูปลงมา หรือเราจะขยายรูปขึ้นไปนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมก็ยังคงเท่ากัน ด้านสองด้านนี้ก็ยังคงเท่ากันอยู่นะคะ นี่ก็คือวิธีการใช้การสร้าง สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้มีพื้นที่เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เขากำหนดให้ ครั้งนี้เราใช้การสร้างอย่างเดียวไม่มีการคำนวณใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม จี เอส พี กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ